ท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ Vicky Channel นะครับ วันนี้ฉลองครบร้อย subscribe ไม่ใช่ร้อย subscribe พูดเล่นๆ
ร้อยสับหมูทอด
อย่าพูดดิก็
ร้อยสับเหนียวไก่หาย
วันนี้เราก็มีช่วงใหม่ครับ คือช่วงสองช่วงครับ คือช่วงแรกก็คือช่วง เกมญี่ปุ่น ช่วงนี้ เพื่อนๆช่วงนี้ผมก็ไม่เคยทำนะครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวตั้งแต่วันตอนนี้ทำแน่ แต่นี่คือมันจะนี่นี่คือเนื้อหาปีสิบหกมายี่สิบสองพฤศจิกายนห้าสิบเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าบอกด้วยว่ามันออกแล้วมันออกแล้ว
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเออใช่ แล้วก็ Minecraft PE ศูนย์จุดสิบจุดศูนย์ ก็แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำต่อทุกวิดีโอเย่แต่เสียดายเรื่องคำตอบเอออย่าพึ่ง เอ้ยอย่าอุ้ยก็บอก ก็บอกว่า จะบอกว่าตอนนี้นะครับไอ้ Minecraft PE ศูนย์จุดสิบจุดศูนย์ ก็แล้วแต่ว่าไม่มี skin ไม่มีดีไม่มีแต่บักดีขึ้นนะ ถ้าที่ผมดูมาเนี่ยโอ้เซ็งมันก็จะบอกอะไรนะ นี่ก็คือเนื้อหา LINE Ranger และตอนนี้เราจะมารีวิว LINE Ranger Story ให้ดู LINE Ranger Story ตอนที่สี่ไปฟรีๆในช่องของผมนะครับ มามาดูกันเลยตอนที่สี่
レンジャーシステム。
Ranger System ไอ้ที่ดูมาเนี่ยมันเป็นเนื้อหาปี ยี่สิบสามพฤศจิกายนห้าเจ็ดเหมือนกัน
ドクター・レナードはミネラルで作った光線を生命体に浴びせると、
ถ้ามันออกก่อนนี่ อย่ามาว่ามันออกแล้ว
驚くほど攻撃力が上がることを発見し、これをレンジャーシステム
System
と名付けた。
แต่มันเป็นเสียงญี่ปุ่นนะครับ ก็ขอ ก็ภาษาไทยไม่ออก โอเค
あ、まあ、とにかく。
มา
ラインタウンの友達も動物たちも
เราจะบอกเคล็ดลับไอ้พวกนีโปทุกคน
サリーを救出するためにレン
ห้า
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ジャーに加わり、このシステムを利用してほとんどは特殊な能力を持つようになった。しかし、
โอ้ยวัด
ごく稀だが
ไอ้เวลาอัด
一部には副作用が生じ、一生かわいそうな容姿や性格で暮らさなければいけなくなった。
เอาจักจักสวย <laughs> กระจกแตก
彼らは悲しみと羞恥心のためラインタウンを離れ地球各地に散らばり、人間から狼男、
ไปเลย
อ่า
幽霊、
ฉันจะเก็บแกไอ้
お化け、ドラキュラなどと呼ばれ、
ไอ้วอเตอร์ไปหินอีกสัตว์เลี้ยง
今も我々の周辺に住む。
จบครับ LINE Ranger System ปิ้วตาออกไม่มีอะไรสักอย่างครับ และนี่ก็คือ LINE Ranger System ตอนที่สี่นะครับ
Story Story
LINE Ranger Story ตอนที่สี่นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็
พร้อมกับเพลงนี้
สวัสดีครับอ้าวเพลงอะไรเนี่ย มาเสริมอีก โอ้โห มันภาษาญี่ปุ่น
อย่าลืมมาโหลดกันด้วย
โอ้โห เราจะปิดเรียงเนี่ย
ปิดได้เลย
โอเย และอย่าลืมวิดีโอต่อไป นี่ก็คือเนื้อหาปี ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ห้าเจ็ด เหมือนกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เนื้อหาคือ Bike Rider ดี เอ็กซ์ สอง กำลังจะออกมาแล้ว โอ้เตรียมจริงๆ Detective เปล่าใน LINE Trio เกมใหม่ล่าสุด และโรมิโอใน LINE Trio เช่นเดียวกัน นี่ครับเรามาหา LINE Trio นี่นะครับ LINE Trio ฟิวฟิวฟิว LINE Trio จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถโหลดกันได้นะครับแล้วก็นี่ก็คือเนื้อหาที่ไม่ต้องเนื้อหาละ ก็แค่นี้แล้วกันครับสำหรับนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้เย่ฉันจะทุบจระเข้จบเลย